สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammy naja แล้ววันนี้ครับผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนและวันนี้ครับผมทุกคนมาเดี๋ยวต้องบอกก่อนเลยว่า quest นะผมของเจ้าบาครีโอเนี่ยแบครีโอมันก็เป็นของ quest เดือนนี้ใช่ไหมครับผมบางคนก็ได้แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่ได้แต่ของพี่ก็ใกล้แล้วนะผมแต่ที่จะมารีวิวก่อนวันนี้มันมีเหตุครับผมทุกคนมันมีเหตุแน่นอนครับผมโอเคไหนๆก็ไหนๆและรีวิวก่อนเลยครับผมจัดมา นี่ไงตัวที่สูงที่สุดในสวนของพี่แล้วนะผมเจ้าแบรคิโอซอรัสนั่นเองนะผมว้าว คือต้องบอกว่ามันเป็นตัวเดียวเลย ใช่ปะ ที่มันแบบว่ายืนแบบเนี้ยแล้วก็มุมกล้องมันจะเป็นแบบนี้ครับผมด้วยพื้นข้างล่างเนาะแล้วก็ความสูงบนท้องฟ้าที่มันแบบกว้างแบบเนี้ยมันแทบจะเป็นตัวเดียวเลยนะผมใช่ไหมในเกมเนี้ยมันสูงมากและใหญ่มากครับผมเจ้าแบรคิโอนะผมซึ่งวันนี้ครับผมที่จะมารีวิวมันก็เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ ไม่คาดคิดแน่นอนครับผมทุกคนจะเป็นเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็วันนี้เป็นวันพุธเนาะทุกคนน่าจะทราบกันดีนะผมว่ามันคือแพ็คเงินเขียวนะผมเงินเขียวชัวร์ครับผมและต้องบอกเลยว่ามันมีเหตุแน่นอนครับผมมันมีเหตุการณ์เลยไม่โฟกัสแพ็คอื่นเลยแพ็คนี้เท่านั้นครับผมทุกคนมาจัดครับผม นี่ไงทุกคน ดูตัวท้ายครับผมตัวที่3เห็นอะไรไหม แบคิโอซอรัสเลเวล150ครับผมทุกคน <laughs> มันหยามหน้าพี่มากครับผมคืออันนี้เข้ามาแอบส่องโดยเฉพาะเลยครับผมเข้ามาดูแล้วว่ามันมีตัวที่แบบน่ารีวิวหรือเปล่า เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวเจ้าแบคิโอนะผมร่าง2เนี่ยไปตบกะเลเวล150นะผมเกิน max นักใช่ไหม ห้าวนักใช่ไหมAI ทุกวันนี้รู้เยอะไม่พอยังตัวมาแบบนี้แต่ว่าขอโทษด้วย AI วันนี้ รู้สึกเขาใจดีครับผมเขาเล่นแต่กินพืชนะครับผมเพราะฉะนั้น ได้อยู่น่าจะแบกได้อยู่มั้ง อินโดแรปเตอร์ gen 2 2ตัวโอเคน่าจะไหวไหม ดูตรงแล้วเหมือนเหลือ2ตัวไปครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดหน่อๆเลยครับผมคุณช่างกล้าเอากินพืชมาเล่น กะสวนของผม คุณมันเหิมเกินไปแล้ว AI ทุกวันนี้คุณมันเหิมเกินไปแล้วจริงๆ แล้วทุกวันนี้เลเวลอย่างที่บอกเลเวลเกินไม่พอโอ้ยตัวนี้เลือด 12,000 เลยเหรอเอาไม่ได้สังเกต แต่ damage มันน้อยอยู่ damage มันน้อยอยู่ครับผมแต่ก็ถ้าเอาจริงๆที่ชอบเลือดเยอะมากกว่า เหตุเพราะอะไรนะผมในที่ชอบเลือดเยอะเพราะว่าเลือดเยอะมันแทงได้นานไงแล้วมันสามารถเก็บชาร์จเราได้เยอะยิ่งถ้าชาร์จเราเยอะเรายิ่งได้เปรียบโอ้โห บอไปหนู ใช่ไหมถ้าเกิดเรามีแต้มเยอะถึง damage เราจะน้อยแต่เราก็อาจจะพลิกเกมได้ครับผมแต่ด้วยถ้า damage เยอะแล้วเลือดน้อยเนี่ยมันก็ไม่มีสิทธิ์แทงเลยนะ โอ้ยเจ็บครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาผมรอบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปนอนปึ๊บ วับ เรียบร้อยครับผมไปก่อนตัวแรกเลยเลือดเยอะนะเหรอหมาผมแคนโทนะฮะเลเวลไป200แล้วนะผมตอนนี้บ้านพี่เนี่ยเจอกับ legend เนี่ยเลเวลเยอะๆแล้วนะผมต่อไปก็จะเจอวิบวับวิบวับเกิน max แล้วทุกวันเนี้ย โอ้โหเรียบร้อยไป หมาผมพี่อินโดแรปเตอร์ gen 2มีถึง2ตัวอย่างนี้ไอ้หนูแบกิโอ มันจะตีเข้าปะวะ ประเด็นไม่รู้ว่ามันจะตีไอ้แบคิโอฝั่งนู้นเข้าหรือเปล่าเนี่ยแหละ ปึ๊บไปนอนก่อนไปนอนก่อน มาผม Brachiosaurus นะฮะเลเวล150เน้นๆครับผมเน้นๆนะโอ้โหมาถึงก็แหกปากเลย ตีแบบ นี้ตีแบบนี้เอ้ยมันเนี่ยมันชอบเจ็บนะทุกวันเนี้ยจริงๆ AI ชุดเนี่ยชุดนี้พี่บอกเลย AI ชุดนี้โหดมากครับผม โหดจริงโอ้โห กะว่าจะตอดเลือดซะหน่อย ไม่รู้ดิรู้สึกว่าเล่นยากกว่าเมื่อประมาณเดือน2เดือนที่แล้วเยอะเลยครับผมชุดเนี่ยมันเก็บชาร์จบ่อยอ่ะโอ้โห เพราะว่าจริงๆแล้วมีหลายๆแพ็คที่พี่เล่นแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนะผมถ้าลงหมดมันจะเยอะไปแล้วดูกันไม่ทันนะผมก็เลยแบบลงบ้างบางไหนก็ตีเองแต่เนี่ยมันรู้ทุกอย่างครับผม ถามถ้าผมไม่ตีคุณจะกันไหมก็ไม่กันมันเอาไปชาร์จ โอ้โห เจ็บเลยครับผม มาเดี๋ยวเปลี่ยนแบกิโอลงมาหวดครับผม จะไหวปะวะเนี่ย แต้มจะถึงไหมลูกเอาดีๆนะ <laughs> เอาดีๆนะแต้มหมดเลยนะ เรา damage 429นะผม คูณ7เข้าไป แต่ไม่รู้มันจะกันด้วยหรือเปล่านี่เลยปัญหา โหยดูครับผมเป็นไงอะเลเวล20เจอกับเลเวล150แล้วคือแบบคือ150คือมันเกินไป โอ้ยไม่ถึงนี่หว่าใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆ ปั๊บ โอ้ยโยกไปหนึ่งทีโยกไปหนึ่งที เฮ้ยแล้วมันเหลือแต้มมาด้วยโอ้ยมันเหลือแต้มมา เรียบร้อย โอเคนะอันนี้เห็นแล้วนะว่า AI มันเป็นสายกันนะฮะผม โอ้ยพี่อินโดแรปเตอร์ แล้วมันเหลือแต้มไว้อีกเดี๋ยวจะลองกันดูครับผม นั่นไง โดยปกติอ่ะพี่ตีสวนตลอดอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหลังๆคือตีไปแล้วมันกันไงจะลองกันดูที่พอกันปุ๊บมันชาร์จ โอ้โห เอากูแต่เริ่มเลย หัวร้อนแล้วครับผมมาเอาจริงเลยเว้ย รอบเมื่อกี้ก็เอาจริงครับผม <laughs> โอ้โห เป็นเห็ดเป็นเห็ดไม่ใช่เป็นเหตุแล้วเป็นเห็ดแล้วตอนเนี้ย ได้เอาแบกิโอเหมือนเดิม เดี๋ยวรอบนี้แบบ เฮ้ยแต่จริงทุกคนก็เห็นใช่ไหม มาจัดครับผม รอบนี้เองโดนแน่ คือช่วงหลังๆอ่ะต้องบอกว่า AI มันเปลี่ยน step เว้ยมันจะเป็นกัน4เพราะว่าเวลาพี่เหลือแต้ม5เนี่ยพี่หวดไปปุ๊บมันกัน4เลยครับผมแล้วก็แพ้นะฮะเหมือนคลิป AI Illuminati ใครยังไม่ได้ดูครับผมต้องย้อนดูโอ้โหจุกไปไม่เป็นไร คลิปนั้นคือ AI มันเหมือนมีตาทิพย์ของเปกัสซัสอ่ะ ใครเคยดูยูกิครับผมนั่นแหละมันรู้ว่าพี่จะต้องจั่วอะไรอะไรประมาณนั้นเลยครับผมจริงๆ คลิปนั้นอ่ะ เกิน แล้วเป็นไงรอบนี้พอลองกันดูบ้างโอ้โหพวกเก็บ8กูจะบ้าไม่ให้บ่นได้ไงวะตี 5อีก โอ้โห คุณรู้ว่าผมกันสองหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเลิกบ่นก่อนเดี๋ยวแพ้อีก <laughs> ทุกวันนี้นี่เล่นอยู่บนเส้นได้ครับผมทุกคน ชิบหายละแล้วเราต้องตีตัวนี้แต้มตั้งเยอะแล้ว ขมับเขาให้ขมับเขาให้เดี๋ยวนะ พี่ต้องคำนวณดีๆแล้วเพราะว่าถ้าเหลือตัวท้ายเป็นเบคิโอเนี่ยแล้วเราต้องรีวิวเบคิโอด้วยไงประเด็น จะเอาเบคิโอขึ้นมาแล้วเป็นแท้งเพื่อให้อินโดมีนัดเล็ก มันก็ได้นะแต่มันจะไม่เป็นการรีวิวโอ้โห ใช่ไหมถ้าเกิดพี่เอาเบคิโอขึ้นมาเนี่ยชนะชัวร์ 100% ครับผมถ้าเอามันมาเก็บชาร์จเนี่ยแต่ เน้นๆโอ้โหพอดีพอดี เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ เองอย่าเพิ่งหวดมานะแคนโดเพราะเองเพิ่งตีหมดไปเองอาจจะต้องเก็บชาร์จตาม step เองใช่ไหมมันต้องเก็บชาร์จไว้ก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งตีนะ <laughs> โอ้ยตีสี่โอ้ยยังอยู่ได้ยังอยู่ โอ้ยถ้าเกิดมันตีห้านี่พี่ตายแล้วนะ ได้มันเหลือหนึ่งใช่ไหม ต้องกันแบคิโอฝั่งนู้นไว้ด้วย โอ้ยทำไมมันเสี่ยงจังวะ ขมับเขาให้ขมับเขาให้เฮ้ย เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ามันเก็บชาร์จอีกรอบนี่พี่แพ้เลยนะแล้วแบคิโอมันตีไหวที่ไหนแต้มก็ไม่มีกูไม่มีแต้มชาร์จด้วย โอ้มัน โอ้ยถูกใจรอบนี้ตีเลย <laughs> ทุกวันนี้เล่นความเสี่ยงอยู่บนเส้นได้เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวตอดแล้วให้แบคิโอปิดท้ายครับผมเพราะวันนี้เรามารีวิวแบคิโอ ต้องชูโรงครับผม บาปก็ให้เป็นไงเล่านี่เป็นไงเป็นไงอย่าประพฤติอย่าเอาเลเวลเกินมาประพฤติ AI โอ้โหตีเลย แล้วไงเล่าแล้วไงเล่าตีก็ตีมา มาครับผมทุกคน <laughs> ขำแบบชั่วร้าย แบคิโอเลเวล20ครับผมจะทำการตบแบคิโอเลเวล150ครับผมทุกคน พูดถึงตาเมื่อกี้แล้วมันขึ้นขอสักทีเน้นๆเถอะขอสักทีเน้นๆเถอะเวิบ วับ เรียบร้อยครับผมโอ้โหตัวใหญ่ล้มดัง โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม เจ็ด ดีใจดีใจจัดเลยทุกวันนี้เล่นแบบเดี๋ยวเหลือเกินครับผม โอ้ โอ้ไฮบริดแดงกูไปแล้วเกิน level max ไปแล้วครับผมทุกคน โอ้ซื้อปากเลย <laughs> มันมีน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำเราต้องเอานกมาช่วยแล้วเนี่ย เมเตียโฟดอนลูกพ่ออย่าตบเข้าอยู่ตบเข้าอยู่มั้งเข้าดิมันคือนกที่เก่งที่สุดเลยใครๆก็บอกมาครับผม ไหวไหมไหวครับผมไปฮะ อินโดเลปเตอร์ gen 2แบกครับผมรอบนี้แบกไปก่อนลูก ทุกวันนี้พี่ตีคือไม่ได้ว่าให้คนอื่นลุ้นด้วยแต่ลุ้นเองแบบก็โอ้โหเหงื่อแตกตอนนี้เหงื่อยั่งเหงื่อแตกเลยทุกคนถ้าได้ stream จะเห็นเลยว่าพี่แบบ เปิดแอร์นะแต่ว่ามันร้อนรุ่มมากครับผมบางทีมันใช้ความคิดเยอะแล้วมันกดดันไงทุกคนลุ้นไปด้วยกันปะ รู้สึกลุ้นไหม <laughs> โอ้ย3ที่ต้องการบล็อกกลวยตัวนั้นมันลงมานะผมโอ้โหแล้วดูดิ มันเก็บหมดเลยอ่ะทุกคนให้พี่พูดยังไงวะ โอ้โห หัวจะปวด คือถ้าเมื่อกี้ไม่กันมันก็กลวยมันเปลี่ยนตัว โอ้โหเรียบร้อยครับผมดีแล้วเราชาร์จไว้ กลัวมันเปลี่ยนตัวลงมาตั้งแต่แรกแล้วถ้าเราไม่มีแต้มชาร์จเยอะเนี่ยเราจะเปอร์เซ็นต์แพ้สูงเนาะมาผม เดี๋ยวให้พี่อินโดตบไปก่อนแล้วก็ไอ้ตัวนั้นดำโอ้โห damage 3,700 ต้องกันครึ่งชาร์จครึ่งแล้วเพราะว่า มีสิทธิ์ถ้าเกิดกันหนึ่งเนี่ยตายสูงนะผมมีสิทธิ์ตายสูง บับเขาให้บับเขาให้หมาผม มันมี4แต้มถ้ามันตบ4แล้วก็โอเคชนะครับผม โอ้โห คุณเลยยอมใจเลยว่ะทุกคน อะไรวะ แล้วมันเก็บไว้หรือมัน ตายแล้ว ไม่ไหวนะผมจริงๆไม่ไหวนะถ้า ไดเมโฟดอนอยู่คนเดียวเนี่ย ขอให้มันเอามากันแล้วก็ตีเราขอให้มันกันตี ไม่ กันหนึ่ง โอ้โห7เนี่ยทุกวันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยว7เดี๋ยว8เดี๋ยว7เดี๋ยว โอ้โห โอ้โหเมเทียลูกพ่อพี่โดนแรปเตอร์72ไปก่อนแล้วโอ้โหปวดหัว ผายแล้ว โอ้โหต้องใช้4แต้มและตัวนั้นลงมาอีก ถึงชนะท่าแต่ดูเลือดเราดูคุณดูเลือดผม เสยไปทีดึง เลือดพี่นี่โอ้โหนี่ขนาดมัน drop damage นะทุกคนดูดิ มันตีพี่2ทีก็ตายเลยแหละพี่เลยการ3ไงโอ้โหดีโอเคโอเครอดครับผมถ้าเมื่อกี้มันเอาไปชาร์จอีกพี่แพ้แล้วนะ เฮ้ยทำไมเล่นแล้วเหงื่อแตกวะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนอันนี้ชนะใสๆแล้วนะผมโอ้ยโล่งแล้ว คือหัวจะปวดจริงๆถามว่า acting ไหมไม่ใช่นะ ไปดิไปดิ <laughs> โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม โคตรเหนื่อยอ่ะทุกคนแค่ตีแพ็คทำไมกูเหนื่อยจังวะรอบท้ายครับผม โอ้โห พวกหลอกจะหลอกหลอนไหม <laughs> โอ้โหเห็นเอามารีวิวมันเอามา2ตัวเลย <laughs> เอามา2รอบเลยเหรอได้ดิ อย่างนี้ก็ได้ดิเดี๋ยวให้พี่แอร์โคนำทัพเลย น่าจะไหวไหมเพราะว่ามันมีกินพืช2ตัวนะผมเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ไอตัวนกตัวท้ายก็ damage สูงหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับผมน่าจะแบกไหวไปครับผม แกพี่แอร์โคตัวเดียวก็อยู่แล้วครับผม <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้พี่แอร์โคดีเอามาแทงครับผมใครที่เป็น FC พี่แอร์โคขออภัยด้วยนะผมจำเป็นจริงๆฮะ แล้วโอ้โหเมื่อกี้รอบที่2หัวจะปวดเลยอะไรวะยังไม่7ก็8ทุกวันเนี้ยโอ้โหพอดีครับผม ดูขนาดนกนี่ยัง damage มากกว่าเลือดพี่โตเลยอะ2โอเค โอ้ย มันเก็บไว้1ครับผม โอ้โหว่าแล้วไงถ้าเมื่อกี้กันเสียแต้มฟรีๆเลยนะฟรีเลยครับผมฟรีไปดีฟรีไปดี โอ้โหพี่โคไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้เนื้อคูณ2วันเนี้ย <laughs> มาแล้วผมมีโดแรปเตอร์อะ ทำไมวะเดือยจังวะ ขนาดว่ามันมีแต่ตัวกินพืชพี่ยัง เหนื่อยหนักขนาดนี้เลยนะผม เดาทางมันยากมากอะแล้วถ้าเกิดมันมีครึ่งบกครึ่งน้ำมาเยอะๆนี่ตายตายสถานเดียวครับผม บับเขาให้บับเขาให้โอเคแพ็คนี้รอบ3เนี่ยชิวครับผมบอกเลยจริงๆชิวนะ ไม่ค่อยแบบแต่เมื่อกี้รอบ2คือแบบอะไรวะ โอ้ยเจ็บนิดๆครับผมเหมือนมดกัดใช่ไหมลูกเดี๋ยวพี่ลองตีนะดูว่ามันจะกันไหมปกติชอบชาร์จไม่ใช่เหรอเราอะ อ้าวโห เฮ้ย AI กูอัดคลิปนะ <laughs> ทำอย่างนี้ไม่ได้นะผมอัดคลิปนะโอ้โหดูมันตีมันตอดมาปกติคุณจะเอาไปชาร์จเนี่ยรอบนี้ต้องชาร์จ6เพราะมันเหลือ2ใช่ไหมปกติมันชอบชาร์จ6โอ้โห กัน2รอบติดครับผม เอาเข่าไม่อยู่จริงๆฮะ AI ยุคนี้ <laughs> มาแล้วแบกิโอมาอีกแล้ว มาทำไร มากู ตีมา ตีมาดิแล้วไง โอ้ไม่เป็นไรครับผมพี่อินโดแรปเตอร์แยกล่างเองไม่รู้เหรอ ทุกคนครับ ตอนนี้แต้มแบคิโอ หมด และพี่มีแต้มถึง8พี่อินโดแรปเตอร์แก้แค้นน้องๆ turn แรกด้วย เน้นๆไปครับผม มาดูว่า damage เท่าไหร่ครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเน้นๆ8งับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียกโอ้โห damage แสนแตกครับผมโอเคก็จบไปในรอบที่3ครับผมวู้ฮู้ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้การแก้แค้นที่หนักหน่วงครับผมจะปล่อยให้ AI มันย่ำยีพวกเราไม่ได้ทุกคนก็ช่วยกันไปถล่มมันด้วยนะผมแพ็คเงินเขียวนะต่อด้วยพรุ่งนี้แพ็ค JW ครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดไอ้นี่แล้วจะมาต่อแล้วกันนะผมโอเคครับผมทุกคนวันนี้ได้เงินเขียวแต่จริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะมาได้เงินเขียวหรอกอย่างที่บอกว่ามันเจอแล้วก็เลยรีวิวแบคิโอไปเนาะ มา โอ้ โอ้ได้200ครับผม200เงินเขียวเฮ้ยพรุ่งนี้แพ็ก JW เราจะได้เอาไปเบิ้ลไงใช่ไหมเรามีเงินเขียวแล้วเราจะได้เอาไปเบิ้ลคูณ2 JW ครับผม โอเควันนี้ก็ เหนื่อยจริงๆคือแบบเหนื่อยแหกปากนี่แหละ รอบที่2อะตัวดีเลยครับผมรอบแรกก็แพ้แบบขาดลอย แพ้แบบ <laughs> โอเคครับผมทุกคนช่วงนี้ก็ระวังตัวกันหน่อยฮะ AI เขาระบาดนะครับผมเขาแบบว่าเหลี่ยมทุกวันนี้มันรู้เยอะครับผม AI Illuminati ก็ฝากทุกคนกันด้วยครับผมช่วยกันไปหวดมาด้วยโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปกับพี่แบคิโอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผม พี่แบคิโอสวยมากเลยนะสวยจริงๆครับผม โหตัวใหญ่มากเลยว่ะ